สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับชินนท์บ้านนาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกแล้วลงแล้ว ก็อยู่แล้วพี่น้องก็เป็นหนองเป็นตมพี่น้อง หาขี้ดินขี้เรือมาถมบาดนี่ ขี้ดินขี้หินมาถม พอถมได้รถหนึ่งสองรถพี่น้อง เต็มรถ 10 ล้อพี่น้อง เอามาสองรถ 10 ล้อเลยพี่น้องเอ้ย สองรถ 10 ล้อแล้วก็ไปเอาจากรถสองรถ 10 ล้อพี่น้อง เบิ่ง
รถ 30 ล้อ
เบิ่งรถ 10 ล้อครับพี่น้อง จอดแต่งแยะอยู่นะ คาขี้ตมขี้โบะอยู่พี่น้อง ไปตักมาเซอพี่น้องเอ้ย ตักไปตามแคมทางหัวหนนี่ละพี่น้อง มันฮ้อนพี่น้อง เขาก็ได้รถสองรถ พักผ่อนนี่ไป ก็เลยไปตักไอ้พี่น้อง ไปเบิ่งพี่น้อง เพิ่น 10 ล้อ ไป ไป ไปมา 10 ล้อไปตักขี้ดินนี่
ไม่เอาเลย
เอาเงินพี่น้อง 10 ล้อ 10 ล้อ ตัดก้นมัน
เห็นแล้วใช่
มันกำลังไป ทางกำลังไปพี่น้อง
อ้าว ขี้ดิน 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 ต้องมาอยู่ซื่อๆ เลยค่ะ
มาถ่าย
ถ่ายแล้ว
พี่น้องเบิ่งจานรถที่ก่อน น้ำของไม่ได้พี่น้อง แล้วพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง อยู่ด้วยกัน ให้เพิ่นตักก่อนพี่น้อง ให้เพิ่นตักก่อน เพิ่นตักใส่ก่อน เป็นกันเพิ่นว่า เพิ่นก็ตักได้ซ่ำนี้เพิ่นว่า ตักขี้ดินไปถมทางพี่น้อง ตักขี้ดินถมทางถมหนอง เฮ้ย ฝนตกลงก็เมื่อยพี่น้อง เมื่อยก็จำเป็นต้องได้ตัก ตักสิหลาย ตีนนี่เย็บเอา เย็บเนิ่นๆ ไป เย็บเนิ่นๆ ไป มันจะเฮาหลาย เออ เย็บเอาไปหลายๆ เออ เฮาก็ขี้ตมขี้โบะพี่น้อง มันขี้โบะลัดอยู่ในแคมทาง แล้วก็ได้ถมคือเก่าพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เอาเบิ่งพี่น้อง เอาเบิ่งกดดินถมทางพี่น้อง ชินนท์บ้านนาถมดินถมทางกับสาวองุ่นพี่น้อง องุ่น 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 หรือพรนภาพี่น้อง เพิ่นตักติ๊กต็อก เพิ่นก็อยู่ว่าพรนภาพี่น้องเอ๋ย เพิ่นมีติ๊กต็อกพี่น้อง เพิ่นเล่นติ๊กต็อก สาวนี่สาวติ๊กต็อกพี่น้องเอ๋ย อันนั้นก็งัวพี่น้อง งัวห้อยเกลือเลยตั้งต้นอยู่ เพิ่นตักพี่น้อง ตักใส่กระเปนเพิ่นบาดนี้ ใส่กระเปนกัน เพิ่นตักยังไม่ร้ายไปเลยพี่น้อง น้องเตือบ่ได้ตักเอาพี่น้อง อุ้ย รถกะไกลพี่น้อง รถกะไกล รถกะไกล เอาไว้พี่น้อง กะไกล เร่งไว้พี่น้อง เร่งไว้ เร่งไว้พี่น้อง โย่ หาตึงหมด.
เมื่อครั้งนำอีนางวิ่งว่าวละจำได้ไหม เรากระทุ่งหัวทะเล ให้พี่คนวิ่ง ให้อีนางคนส่ง พอถึงสายธงก็ติดลมถมเท พี่สาวน้องชัก พี่ชักน้อง
เดี๋ยวไม่ได้ จะเต็มแล้ว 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 เดี๋ยวรถแล้ว จะเต็มแล้ว ไป จะเต็มแล้ว ไปก่อน จะเต็มรถแล้ว ให้มันไป ยังไป ให้ได้รถ สองรถ สองรถ นี่ ตักเสื้อพี่น้อง มันไกล ยาง นี่ นี่ ตักเธอ นี่ มันออกแล้ว เต็มแล้ว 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 เอาก้อนนี้ หลัดทางหน้า ทางหน้า ทางหน้า หลัดทางหน้า นี่ ลัดวางมันไว้ ลัดวางไว้ ป้องมันไว้ ลัดป้องมันไว้พี่น้อง ลัดป้องมันไว้ จะเต็มรถแล้ว จะเต็มรถแล้ว ตอนไปหอดนั่งหอดเบิ่งนี่ ไปแล้ว แล้วเต็มรถแล้วพี่น้อง เบิ่งเข้าไป ไปแล้วก็ไม่ได้จะมีไป เร่งอันนี้แม่รถ 10 ล้อพี่น้อง มันสิไป ตอนนี้ละ เดี๋ยวแล้วมันไป กินซะก่อน กินได้ก่อน มาอยู่ยังไงพี่น้อง ไป หนักพี่น้อง มันหนัก หนักแน่พี่น้อง บางทีพี่น้อง บางทีรถนี่ บางทีรถนี่ โอ้ย ไป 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 ค่อยไป ค่อยไป ไปสองรถ เอาไปสองรถ รถที่สาม หาที่ท่อ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ออกได้บ่ กล้องดีเด้อ กล้องดีเด้อ นี่ เบิ่งนี่ ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว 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 นะ ตักลงเซิงนี่ คนเบิ่งน้องนี่ ตักใส่น้องก่อนบาด ເອົາຖົມ ຖົມ ຖົມໄວ້ ຖົມໄວ້. ຖົມພີ່ນ້ອງ ຖົມ ຖົມທາງ.
ພໍດຽວມາ.
ເອົາ ຖ່າຍເບິ່ງເຫັນແລ້ວ ມັນກະຈາ
ຖ່າຍແລ້ວ
ຖ່າຍລະ ຖ່າຍກັບເບິ່ງພີ່ນ້ອງກຳລັງຕັກນີ້ ຕັກເອົາສະເລັງເຊີ ຕັ້ງຫຍ້າ ຕັ້ງຫຍ້າ.
ລົດສຸດທ້າຍກ່ອນ
ແບບເລີຍ
ມາຕັກອັນນີ້.
ເອົາມາ.
ກະຖ່າຍຢູ່.
ຕັກຈະໝົດລົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຕັກຈະໝົດລົດແລ້ວ. ລົດໜ້ອຍເຮົາ ລົດໜ້ອຍເຮົາ ໂອ້ຍ ນີ້ ນີ້ ລົດໄຫຼແລ້ວບາດນີ້ ເອີຍ ເອີຍ.
ຢ່າເພາະ
ແລ້ວໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໝົດເປັນມີເກ້ຄັກ ພໍໄດ້ມີແລ້ວແຕ່ວ່າ ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແລ້ວ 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 ນີ້ແລ້ວ ແລ້ວ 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 ພໍແລ້ວພີ່ນ້ອງ.